ครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ อรุณอมรินทร์ 23 ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยครับ วิ่งตรงเข้าไปครับ เข้าไปในซอย ติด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  ในซอยอรุณอมรินทร์ 23 นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เพราะว่าทางก็ห้ามเลี้ยวซ้าย นะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดตรงนี้ เดี๋ยวเดินไป ตอนนี้ได้ที่จอดแล้วนะครับ <coughs> เราก็มา ที่บ้านประตูนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับว่า ของเดิมอยู่ที่บ้านนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> นี่ คุณพี่เขากำลัง เฉาะมะตูมนะครับกำลังปอกเปลือกอยู่ เปลือกมันจะแข็งมาก เด็กรุ่นใหม่ยังไม่เคยเห็นแล้ว ต้องไปเดินดูตามสวน นี่ครับกองมะตูมมาเยอะแยะเลย นี่มะตูมที่ปอกแล้วนะ ปอกแล้วนะเดี๋ยวต้องไปหั่นไปล้าง นี่ถุงใบมะตูมนี่เปลือกมะตูม ที่เฉาะแล้ว สวัสดีครับวันนี้ มาถ่าย แล้วเดี๋ยวจะซื้อกลับไปกินด้วย
อ๋อ
นี่คุณป้ากำลัง นะฮะต้องเซาะร่อง นะเอาเม็ดออก
เก็บเม็ดออก
นะเอาเม็ดออก
มาคนเดียวตอนนี้
มาคนเดียวจ้ะ
จ้ะ เขายังเชื่อมอยู่เลยมั้ง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเหรอ
คุณสั่งเปล่าล่ะฮะ
ไม่ได้สั่งเอาไว้
อ๋อไม่ได้สั่งก็กำลังเชื่อมแล้วค่ะดูการเชื่อมกันเลย
เหรอ
ต้องบอกเจ้าของเขาเดี๋ยวเขาอยู่ไหนวะอยู่ในบ้าน
นี่แล้วก็ต้องเอามาแช่ไว้ก่อนให้ฝาด
อ๋อ ต้มแล้วต้มแล้วน้ำต้มแล้วค่ะ
ต้มน้ำมาแช่นี่
แช่น้ำไว้
นะครับ
เดี๋ยวถึงเรียนกลับมาแล้วถึงจะเชื่อม
อั <clears throat> นนี้นี่กำลังต้ม นี่กำลังต้มอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมกำลังต้มอยู่ นี่ครับ
ออกรายการไหนเปล่าคะ
เปล่าจ้ะ นี่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอบรรจุ นะครับรอบรรจุ มีหลายแบบ นะแบบมีหลายแบบ อันนี้แบบเศษๆที่มันหักๆอันนี้แบบสวยงามเอาไว้ โรยข้างหน้า เท่าไหร่เนี่ย
โล200ค่ะ
จะเอาไปทำขนมเค้กกันนะ
ค่ะ
เอาแบบ แล้วถ้าอย่างหักอย่างนั้นนะอย่างนั้นคิดเท่าไหร่
อย่างหาบนั้น180ค่ะ
180เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาไอ้นี่ครึ่งโลไอ้นั่นครึ่งโล
ได้
ไอ้นี่ไปโรยหน้ามันจะสวย อันนั้นเอาไว้เวลาไปผสม
ผสมเนื้อ
อันนั้นจะหวานน้อยกว่าอันนี้ใช่ไหม
อันไหนคะ
อันเนี้ย
ลองชิมดูแล้วกันค่ะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เพราะนั้นมันจะแห้งกว่าหน่อย นะแล้วก็อันเนี้ย แต่อันนั้นมันจะแห้งแล้ว มันแห้ง
อย่างนี้นิ่มกว่า
ค่ะ
เอาอย่างนี้ไปเลยเอาอย่างนี้ไปเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาไปกี่โลเลย
เอาไหนคะอันนี้ครึ่ง
เนี่ย
อันนี้โลนึงหรือว่าไง อ่ะชิ้นครึ่งโล
ครึ่งโลละ
อันนี้โลนึง
ที่หักเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งโล
โลนึงครึ่งโล
เอาละครับ เราได้ของแล้วครับ ทั้งแบบชิ้นนะครับสวยๆแล้วก็แบบที่หักนะครับ เพื่อเอาไปผสมในตัวเนื้อเค้ก นะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าจะมาอุดหนุนอีกนะครับ นี่เราดูกรรมวิธีนะครับ ก่อนจะกลับไป นะครับ ต้องเคี่ยวนะครับ ใช้เวลานานนะเคี่ยวนี่นะฮะต้องใช้ถ่านนะ ใช้ถ่านนะครับ นี่ ทำแล้วแช่หมักใส่โอ่งเอาไว้เห็นไหมครับ ต้องแช่เอาไว้ในนี้ นะเพื่อให้ยาง
น้ำปูนก่อนค่ะแช่น้ำปูนน้ำต้ม
แช่ น้ำปูนใส
น้ำปูนแดงเลยค่ะ
เอาใช้ปูนแดงเหรอไม่ได้ใช้ปูนใสใช้ปูนแดงนะฮะ
โบราณแท้
เดี๋ยวนี้ปูนก็หายาก
ๆนะ
<laughs> ปูนก็
ได้เนี่ยซื้อตุนไว้เลย
นี่ ปูนนะครับปูนแดงมีเป็นปี๊บ
ค่ะปูนแดง
นี่ครับปูนแดงมีเป็นปี๊บดูซะ ใส่ปี๊บเอาไว้เลย
ฝังทีเยอะๆเพราะว่าเขาต้องใช้ตลอด
นี่ใส่โอ่งเอาไว้เยอะเลยนี่ <coughs> ยังกา อาหารเกาหลี ต้องฝังดินเอาไว้